สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราพามา ซื้อส้มตำเนาะมาชมร้านส้มตำและร้านลูกชิ้นเนาะอยู่หน้า เซเว่น ขวาวศรีนรินทร์อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์
เราไปชมกัน
วันนี้เป็น
หืม
ช่วงกลางวันเนาะวันนี้เป็นวันที่
ชิม
5 พฤศจิกายนเนาะ 2017 วันนี้ก็ มีโอกาสผ่านมาทางอำเภอขวาวศรีนรินทร์ก็เลยแวะซื้อส้มต
ยังไงพอดียัง
หา
ำร้านนี้อยู่ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อเนาะ
หวานนิดหนึ่ง
อยู่
ครับก็หวาน
อำเภอขวาวศรีนรินทร์เนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้เราสั่งตำปูปลาร้าเนาะ
อีกรอบ
อันนี้มีตำกล้วยด้วยเพื่อนมีตำกล้วยมีตำถั่วมีตำปูปลาร้า
รอบ วันนี้เอาให้ สะใจ
มีลูกชิ้นเนาะร้านนี้ ขายมาหลายปีแล้วเนาะร้านนี้ เราไม่ค่อยได้ซื้อร้านนี้เลยไม่ค่อยได้เข้าเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้แวะ มีแต่ขี่รถผ่านเนาะวันนี้มีโอกาส วันนี้ฟ้าครึ้มเนาะก็เลยไม่ได้ไปไกลก็เลยแวะ ซื้อส้มตำตรงนี้เนาะอำเภอขวาว อยู่ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อเพื่อน ร้านเซเว่นเนาะ ลูกชิ้นก็ไม้ละ5 บาทเนาะ ไม้ละ5 บาทมีไม้ละ10 บาทด้วย คนที่แวะมาตรงนี้ก็มาร้านสะดวกซื้อเสร็จก็จะมา ซื้อส้มตำซื้อลูกชิ้นตรงนี้เนาะมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยใกล้ๆข้างหลังนี่ ร้านขายลูกชิ้นกับร้านขายส้มตำก็จะอยู่ข้างหน้าเนาะ แต่ว่า ร้านตรงนี้ก็คนมักจะมาขายของตรงหน้าร้านสะดวกซื้อตรงนี้เพราะว่า คนมักจะมาหาซื้อของแถวนี้เยอะ ที่เล็กๆตรงนี้ก็ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าต้องการมาขายของตรงนี้เพราะว่า ขายดีเนาะเพื่อน ส่วนมาก คนก็จะมาหากดเงินมาหาเข้าร้านสะดวกซื้อเพราะว่าในอำเภอ ขวาวศรีนรินทร์ก็จะมีร้านสะดวกซื้อตรงนี้ที่ได้รับความนิยมเนาะอยู่ตรง นี้พอดีพ่อค้าแม่ค้าก็เลยจะมาขายของแถวนี้เนาะ เป็นอำเภอเล็กๆเนาะ คนก็เยอะเพื่อน วันเสาร์อาทิตย์คนยิ่งเยอะตรงนี้ เราซื้อส้มตำตำเสร็จแล้วเนาะ เป็นตำปูปลาร้าเพื่อนวันนี้ โอ้อยากกินตำกล้วยเหมือนกันนี่เห็นหวีกล้วย <laughs> หวีไม่ใช่หวีกล้วยกล้วยทั้งเครือเลยนี่เพื่อน กล้วยทั้งเครือเลยห้อยไว้ ลูกชิ้นก็น่ากินเนาะ มีผักให้ด้วย ไม้ละ5 บาท10 บาทเนาะ ชมบรรยากาศแถวอำเภอเขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์เนาะ ช่วง ฟ้าครึ้มฤดูหนาวแต่ฟ้าครึ้มฝนตกนิดหนึ่งเมื่อเช้าเนาะ บรรยากาศ ฟ้าครึ้ม ช่วงหน้าหนาวช่วงเกี่ยวข้าว นำบรรยากาศร้านส้มตำและร้านขายลูกชิ้นมาฝากตัว FC แถวอำเภอขวาวนะเพื่อนๆแวะมาก็อย่าลืมแวะมา ซื้อส้มตำตรงนี้เนาะอร่อยมากเลยเพื่อน